หนูอยู่คนเดียว เดินทางจ้า
นี่คือรถเรานะครับผม เป็นรถบ้านเนาะ สารพัดนะครับ มีอยู่ในนี้ นี่ที่นอนเรานะครับ คืนนี้คิดว่าจะนอนในรถนี่แหละเนาะ เพราะว่าเราติดแอร์เรียบร้อย ครับ ตอนนี้เพื่อนๆ นะครับ รวมกับแม่บ้านมากินเลี้ยงนะครับ เลี้ยงรุ่นว่างั้นเถอะ รุ่นที่ยังเหลือรอดอยู่นะ ก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆ นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เอาเจ้าคุณปู่ฮีโน่รถหนังขายยานะครับ ออกมาอาบน้ำ ไม่อาบนานแล้วเนาะ เพราะว่านะครับ พรุ่งนี้เราจะพาเจ้าคุณปู่นะครับ ออกเดินทาง ไปโน่นละ อุดรขอนแก่นไปเรื่อยๆ นะครับผม ไม่ใช่ไปหาฉายหนังนะครับ ไม่ใช่ไปขายยานะครับ เราจะไปเที่ยวนะ ไปเรื่อยๆ นะครับ ไปสัก 3-4 วันนะครับผม โอเค นี่คือรถหนังขายยารุ่นเก่านะครับผม ฮีโน่ บริษัทเยาวราชจำกัดนะครับผม นี่มาล้าง เพื่อจะออกเดินทางครับผม ไปเที่ยว ไปเที่ยว นี่
ไหน
ครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 3 นะครับผม วันนี้นะเราจะออกเดินทาง ตอนนี้ 7 โมงนะ เมื่อวานนี้ล้างรถ เตรียมรถนะครับผม นี่ปล่อยให้เฝ้าบ้านเจ้าเดียวนะครับ เจ้ามูมูนะครับผม
อยู่บ้าน
นี่เฝ้าบ้านครับ เฝ้าบ้าน เฝ้าบ้านเดี๋ยวลูกเด้อ ไปหลายวันแล้วครับ เดินทางหลายวัน ก็วันแรกเนี่ยก็คงจะไปนอนที่ร้อยเอ็ด นั่นคือไปเลี้ยงรุ่น ไปกินเลี้ยงกัน หลังจากนั้นแล้วก็จะเลยไปที่หนองบัวลำภูนะ ไปเยี่ยมพ่อครับ ไปเยี่ยมพ่อ เอา โอเค จะเดินทางแล้วครับ สวัสดีครับ
ออกเดินทางแล้วจ้า วันนี้ไปท่ามกลางบรรยากาศสดชื่น ฝนตกวันนี้ หมูมูมาส่งด้วย ไปลูกแล้ว เข้าบ้านลูก เข้าบ้าน ไม่มีใครอยู่นะ หนูอยู่คนเดียว เดินทางจ้า
เติมน้ำมันก่อนนะครับ ก่อนเดินทาง ปตท. ถังแรกเลยครับ 2,000 เลย เพราะเราจะเดินทางหลายวันนะครับผม เติมเผื่อเอาไว้ แหม อันตรายถ่ายใกล้ ครับ เจ้าคุณปู่ฮีโน่ ยาบวชหายนะครับผม เดินทางไม่ได้ออกเดินทางนานแล้วครับผม เพิ่งได้พาออกเดินทาง เติมน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวไปกินกาแฟแล้วก็เดินทางต่อครับ
เติมน้ำมันแล้ว 2,000 เดี๋ยวจอดเช็ครถดูก่อน ก่อนที่จะเดินทาง ปู่ไม่ได้ออกมานานแล้ว
กินกาแฟก่อนเดินทางครับ ไปเข้าเซเว่นอย่างเดียว เติมน้ำมันแล้วก็มาเติมคนครับ ทีนี้เมื่อกี้ได้เติมรถ กินกาแฟไม่กินก็ไม่ได้ ปวดหัว ครบทุกอย่าง ครบทุกวงจรครับผม กาแฟ กาแฟ เอากาแฟร้อนนะ กาแฟร้อน กาแฟร้อน กินกาแฟ ว่าจะกินกาแฟร้อนครับ ไม่มีแก้วนะครับ ขายดีมากเลย ก็เลยเอานี่แหละ เบอร์ดี้นี่แหละ โอเค แค่นี้ก็พอ
เย็นๆ โอ้โห แบบเย็นๆ นั่งไม่ได้
ขนมปัง
กาแฟหล่นใส่กาแฟร่วง
นี่ก็จบแล้ว อาหารเช้า เดินทางได้เป็น 100 กิโลนะครับ เอา โอเค ไปกินเสร็จเดินทางต่อ
เดินทางต่อจ้า เติมพลังแล้ว เช้านี้ วันนี้วันที่ 3 พฤษภา 2568 นะจ๊ะ เดินทางมากินเลี้ยงก่อนวันนี้ เจอกันที่ร้อยเอ็ดนะจ๊ะ
หลังจากเติมน้ำมันเติม น้ำมันรถน้ำมันคนเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราเดินทางมา <coughs> ถึง ทางเข้าศรีสะเกษแล้วครับทางเข้าศรีสะเกษแล้วตอนนี้ ระยะทางก็50-60 กิโล นะครับ เราจะเดินทางมุ่งหน้าไปร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด จุดแรกนะครับร้อยเอ็ดก่อนครับ ก็เมืองศรีสะเกษนะครับ แวะเข้าห้องน้ำนะครับผม ทางออกจะเข้าราศีสไล เนี่ยปตทครับปตท ไปนี่มาทางซ้ายรถเราอยู่ซ้ายมือในรถนะ
จ้างเรียนนะ
ไป ตามรถเขาซะ
เอาตามของที่เบิ้งสวย
กินข้าวก่อนค่อยจะออกเดินทางครับ เนี่ยซื้อส้ม ก็เรียกว่าส้มตอนบ่
แหนมแหนมแหนม
แหนมแหนมแหนมนี่แหนมหมูนะครับผม
แหนมหมู
นะกินข้าวก่อนนะกินข้าวบนรถนี่แหละครับ มีอะไรกินบ้างเอาออกมา ทอดหมูตั้งแต่เมื่อคืน เตรียมไว้เมื่อคืนนี่บอก ถั่วทอดถั่วต้ม นี่แหนมซื้อมาเมื่อกี้นี่
แม่อันนี้ก็ทอดทอดทอดเพิ่ม
นี่คือรถเรานะครับผมเป็นรถบ้านเนาะสารพัด นะครับมีอยู่ในนี้
เจ้าของรถ
นี่ ที่นอนเรานะครับ คืนนี้คิดว่าจะนอนในรถนี่แหละเนาะเพราะว่าเราติดแอร์เรียบร้อย นะครับเบอร์5อย่างดี เตาแก๊สนะครับเรากะว่าเราจะไปเที่ยวไปเรื่อยๆครับผม วางเลยตามอัตภาพ
อย่างนี้นะคะ
อเนกประสงค์ มืดๆหน่อยเด้อ นี่ซื้อมาเมื่อกี้แหนม นะครับ โอ้ยสมแล้ว โอเคแล้วกินได้แล้ว
เปรี้ยวยัง มันไม่ชอบ
นี่
หมูชีวิต
9:20ตอนนี้
ว่ากินอาหารเช้ามา ขนมปังมา
กินอยู่ในรถนะครับผม ก็มีทอดหมูนะครับผม
ทอดหมูทอดแต่เช้า
อ๋อโอเค ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
หลังจากทานข้าวเสร็จ พักเหนื่อยสักครู่เดินทางต่อนะคะ
ตอนนี้ถึงอำเภอสุวรรณภูมิแล้วนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเข้าเขตแล้วพี่น้อง คงจะพักผ่อนซะก่อนนะครับ ถึงจะเดินทางต่อปตท.สุวรรณภูมิครับเซเว่น เข้าห้องน้ำซะก่อนครับ
เมื่อไหร่ยังไงนั้นคอยเจ้าที่เขาว่าเขาจะไปเอาตรงไหนเมื่อไหร่ยังไง นะครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะเราเหลือเวลาเป็นปี นะครับเราจัดเป็นปีรอบปีเราจัดครั้งหนึ่ง นะครับ หลังจากนี้
ประชุมรุ่นครั้งที่สองครับผม
นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆทั้งแม่บ้าน
เดี๋ยวถอดแว่นก่อน
วันจัดงานเลี้ยงรุ่นเรามันเป็นปัญหาคือ ทุกคนมีหลานไปโรงเรียน แต่
ครับตอนนี้เพื่อนๆนะครับรวมกับแม่บ้าน มา กินเลี้ยงนะครับเลี้ยงรุ่นว่างั้นเถอะรุ่นที่ยังเหลือรอดอยู่ นะก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆนะครับเราอยู่ร่วมกันตั้งแต่ปี 2522 เป็นพลทหารด้วยกัน นะตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มเลยครับตอนนี้ก็อายุทุกคน 67 นะครับโอ้โหพี่น้องเอ้ย นะครับแล้วเพื่อนของเรารุ่นเดียวกันเนี่ยก็เสียชีวิตก็เยอะแล้ว จาก153 คนตอนนี้เหลืออยู่ที่เสียชีวิตไปแล้วประมาณสัก30-40 คนแล้วนะครับตอนนี้ยังเหลือนะครับผม โอเคก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนนะครับคิดหวังว่าเดือนเอาปีต่อไปนะครับเราจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ให้ลดลงครับโอเคครับดีใจครับที่ได้มาร่วมกันครับผม เพื่อนเรานะครับผม ถึงแม้ว่ายังมีชีวิตอยู่แต่ก็ลำบากนะครับเจ็บป่วย รถล้มครับรถล้ม เจ็บขา มาค่อยๆมาเพื่อนค่อยๆมา ตำจอกหน่อยตำจอก
เมื่อไรเมื่อที่ไม่
โอ้โห ชนแก้ว ชนแก้ว ตำจอกไม่รู้เรื่องเลย อ้าวโว้ยปีไม่เย้ นี่คือเพื่อนๆนะครับผมตามจอกหน่อยแล้ว ตามจอกหน่อย ชนแก้วหน่อยชนแก้วหน่อย โว้ยปีไม่เย้ โอเค สวัสดีครับ Good morning
ตอนเช้า
อรุณสวัสดิ์ไปเอาบางวนกรุบกรุบเคลียมา ตอนนี้เราอยู่ร้อยเอ็ดเพชรสยามนะครับผม เราจะมุ่งหน้าไปสารคาม นั่นก็คือเมื่อคืนนี้เรา มากินเลี้ยงรุ่นนะครับ อยู่ที่
จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนะครับ ก็มีความสุขสนุกสนานได้เจอกันเพื่อนที่ยังมีชีวิตรอดนะครับ ที่มากินเลี้ยงด้วยกัน เพื่อนบางคนก็กลับนะบางคนก็ไปต่อ แต่สำหรับพวกเราจะ
ไปต่อ
ไปต่อครับผมไปที่ขอนแก่น เขื่อนอุบลรัตน์ครับผม เจอกันนะครับ ตามพวกเราไปเที่ยวด้วยกันครับ ไป